สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก FoureverYouProject นะครับผมเพราะรักนำทางครับ
ครับผม
อ่าชื่อโอ๊ตนะครับ
ครับ ชื่อบาสครับ
สวัสดีครับเอิร์ธนะครับกัสมนนัทครับ
สวัสดีครับต้นหลิวครับ
บีเวอร์นะครับ pondponlawit ครับ
แม็กกี้สตาร์ครับผม
ครับเงินอนุภาพครับ
แต่ละคนเป็นหมอหมดเลยค่ะหมดเลยปะ
เปล่าครับ ไม่ได้เป็นหมอ
ข้างหลังเป็นสี่หมอ
อ๋อข้างหลังเป็นสี่หมอ
ข้างหลังหมอครับ
ตรงนี้เป็นสี่ทิศใช่จะมีวิศวะ
วิศวะครับ
หมอหมาครับ
มีมีสัตวแพทย์
สัตวแพทย์
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์อันนี้เป็น
หมอหมาเหมือนกัน
หมอหมาเหมือน
หมอหมา
สัตวแพทย์สัตวแพทย์นะ
อ๋อสัตว์แพทย์
ส่วนข้างบนก็คือเป็นหมอ
หมอครับ
หมอไหนบ้าง
หมอคนครับ
นักศึกษาแพทย์นักศึกษาแพทย์
นักศึกษาแพทย์วันนี้วันนี้เป็นบรรยากาศมีพี่ๆมาแวะมาหาพวกเราด้วยเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
เต้นไหม
ตื่นเต้นดู
โอ้ตื่นเต้น
ดูจากทุกคนดูตื่นเต้น
ไม่ได้ไม่ได้เกรงเปล่า
เปล่า
ไม่มีใครเก่งไม่มีใครเก่ง
ครับก็ก็เห็นพี่ๆมาก็ก็ก็ตื่นเต้นนะครับเป็นปกตินะครับ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมกันครับ
เยี่ยมเลยเหรอจะคำว่าเยี่ยม
ดีใจตื่นเต้นใกล้ on แล้ว
ครับผม
ใกล้
ใกล้จะปิดกล้องแล้วด้วย
ใกล้ปิดกล้อง
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ สามสิบห้า คิวแล้วนะครับผมก็ใกล้ on เต็มที่แล้ว
ครับ
ความพร้อมไปถึงไหนแล้วหมายถึงว่าความพร้อมที่จะรอดูผลงานจากผู้กำกับ
พร้อม
มือทอง
เออพร้อมกับพุ่มกับมือทองไหม
เออ
พร้อมคือพี่นิวอะเนาะ
เออพี่นิวอะเนาะ
มาอยู่แล้ว
พี่นิวอะเนาะคือ
ว่าอะไรพี่นิวอะ
มาอยู่แล้ว
เพราะว่าเราเชื่อใจอยู่แล้วเออเราเห็นพี่นิวทำแบบทำมาหลายเรื่องแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อใจในฝีมือของพี่นิวอยู่แล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เป็นไง
ส่งไปอย่างอย่างเลิศอ่ะ
ไปทางแอคไปทางแอค
อยากรู้ว่าแต่ละคนเลือกไงอะพี่นิว
จับฉลาก
เออไหนลองพูดดิเออเออ
จับฉลากมา
จับฉลาก
จับฉลากได้เหรอ
อ่ะเริ่มจากคนนี้ก่อน
พวกเราไป cast นี่ข้างล่างนี้สี่คนเราข้างล่างไป cast มาครับ
ครับ
ผมว่าจริง ๆ แล้วทุกคนมี character ที่แตกต่างกันครับอืมแล้วก็เหมาะสมกับบทบทนั้น พี่นิวมีการเล็งเห็นครับเกิดขึ้นก็เลยให้พวกเรามาสวมบท
เล็งเห็น
ตอบดีมาก
มีสาระมากลูก
จริง
ครั้งแรกในชีวิตเราเลย
ก็ประมาณนี้จริง
ครับผม
ก็นั่นแหละครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ๆ ไม่ต้องสร้อยไม่ต้องสร้อย
หนูไม่มีบทพูด
ไม่มีบทว่า
บีเวอร์บีเวอร์อ่ะบีเวอร์หน่อยบีเวอร์บีเวอร์เหงา
ไอ้คู่คู่ของบีเวอร์กับ
เป็นยังไงบ้างเรา
เออ
เป็นยังไงนี่หมายถึงว่า
ความเคมีที่แบบมาจาก
กินข้าวหรือยังมั้ง
ว่าจริงๆเราเคยร่วมงานกันมาแล้วครับผมแล้วก็ตอนร่วมงานกับหลิวก็คือให้แล้วคือองศาสูงแล้วก็รู้สึกแบบเล่นด้วยกันง่ายมาก คือแบบแทบจะไม่ take เลยครับแล้วผมคิดว่าทางพี่นิวน่าจะเห็นถึงจุดนี้ครับก็เลยแบบว่าให้มาได้เล่นร่วมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหม
แม่ยิ้มชอบ
วันนี้วันนี้ไม่ร้องไห้
อันนี้ชอบ
วันนี้ไม่ร้องไห้
วันนี้ไม่ร้องไห้
ไหนต้นหลิวพูดอะไรหน่อย
ไม่ได้นอนก็อย่างที่พี่พี่พี่บิวแล้วกัน เพราะว่าอายุเยอะกว่าก็
เฮ้ย
ได้ร่วมงานกันมาก่อนแล้วก็แบบมันก็น่าจะมีเคมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพี่นิวก็เลยน่าจะเลือกมา
เออ
เออ
นะเอออะไรแบบนี้ครับแล้วกับปอนทำงานด้วยกันครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
นี่ครั้งแรกกับเรื่องนี้ ดีใจมากครับรู้สึกว่าดีใจมากเออโชคดีมาก รู้สึกว่าเขาทุ่มเทแล้วเขาทำงานออกมาดี หน้าเซตคือแบบเต็มที่ ไม่เคยเห็นปะเป็นไงเป็นไงแต่นี่ว่าจริงๆรู้สึกดีใจครับรู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนที่ทำการบ้านได้ดีเยี่ยมแบบเข้าเขาคือ
ขอบเดี๋ยวเลี้ยงข้าวนะ ขอบคุณครับ
ขอแบบเป็นสลัดผักอะไรอย่างเงี้ย
ไปขอ
เทพตรงไหนมา
เออได้ข่าวว่าไปขอมา
เออไป
มันมีเรื่อง
พระแม่สีชมพู
ทำแม่สีชมพูด้วย
พระแม่สีชมพู
จริงไปวันนั้นผ่านก็เลยไป อันนี้เรื่องจริง ๆ หนู
แพนเตอร์
วันนั้นหนูบังเอิญไปพอดีแล้วหนูหาพระเอกไม่ได้สักที หนูก็เลยไปวันนั้นไปตึกเกสร
อ่า
แล้วเขามีแบบเวิร์กช็อปดอกบัวพอดีแล้วหนูก็เลยอ่าไหนๆแบบพับดอกบัว
เพราะว่าเธอไปพับดอกบัวหรือเปล่าท่านเลยเห็นความตั้งใจของ
อาจจะอะไรแบบนั้นแล้วหนูไม่ความจริงเขาให้มาเป็นเซตแล้วมันสวยอยู่แล้ว หนูไม่ช่วยเขาขายค่ะ
หนูไม่ได้ทำหรอกหนูไป
แล้วก็เลยลองเอาว่าสักครั้งหนึ่งแบบไปขอบอกว่าพระแม่ครับขอให้แบบคู่ในซีรีส์แบบเลิศเลิศปังๆนะครับขอให้แบบปรากฏตัวสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาเป็น
เอามาเป็น
คลอดมาเลยแม่ก็เลยคลอดมาให้เลย
ขอจากเทพนะ
ขอจากเทพนี่ลูกเทพ
มีปรับจูนกันประมาณนึง
เป็นลูกเทพ
เป็นลูกเทพ
เก่งไหมว่าเขาก็เป็นแบบรุ่นพงรุ่นพี่
ใช่เขาเป็นเขาเป็น senior นี่ ไม่เก่งนะครับไม่เก่ง ไม่เก่งแต่ว่าตอนแรกอยู่อย่างนี้เออเออพูด
คนเก่งอยู่นี่
คนเก่ง
คนเก่งอยู่นี่
อ่ะปอนเป็นไงบ้างอ่ะรู้สึก
อ่าในฐานะที่เป็น senior เนาะ
เออ
ไม่
มี senior ละ
ไม่คือตอนตอนตอนที่ผมได้ติดต่อมาครั้งแรกแล้วกัน
ครับ
ผมไม่เคยไม่ไม่มีตัวเรื่องมาเลย ไม่มีอะไรมาเลย แต่มีแค่คู่มาครับก็คือตัวเอิร์ธแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นคนที่น่าสนใจอยู่แล้ว เคยเห็นเคยเจอกันผ่านงานไม่ใช่เคยเห็น เคยเจอกันผ่านงาน แต่ว่าไม่เคยคุยกันจริงจัง
อ่า
แล้วก็ได้เออเข้าแบบแค่ลองเข้าไปดูแหละ search ผลงานเก่าๆอะไรของเขาบ้างแบบทำความรู้จักเขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าอยากทำความรู้จักกับเขาอยากค้นหาค้นหาตัวเขาไม่ใช่ค้นหาแบบค้นหา
รู้จัก
รู้จักทำความรู้จัก
ในมุมเพื่อนมนุษย์
ในมุมเพื่อนมนุษย์
อาจจะต้องแปลนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอเจอปุ๊บ
ไม่ค้นหา
ไม่น่าเลย
ไม่น่ารับเลย
เออไม่น่าค้น
ไม่ใช่ไม่
ชงมาอย่างนี้ทำไงได้
ไม่ก็พอทำงานด้วยกันแล้วก็เป็นคนที่สู้สู้สู้อยู่แล้ว รู้ว่าสู้มาตั้งแต่แรก แล้วก็สู้จนจบแน่นอนครับ
เลิศ
อ่ะนี่แหละ
ครับ
คู่ต่อไปครับ
ก็รู้ว่าสู้กันอยู่แล้วนะครับ
เฮ้ยเราเราเรา
อ่าโอเคโอเคผมผมก็ครั้งแรกทำงานครั้งแรกครับผมเคยทำงานครั้งแรกกับพี่แม็กซ์แล้วครับ ตอนนี้หลายครั้งแล้วก็เลยรู้สึกว่า
หลายครั้งแล้ว
เราสนิทกันเกินไปแล้ว
เออมันสนิทกันเกินไปแล้วครับ
ซึ่งซึ่งเอาจริงๆเราเจอกันเรียกว่าเป็นงานแรกแล้วก็ครั้งแรกเพราะว่าไม่เคยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ครับ ใช่
นะครับเคยแต่แบบเห็นหน้าค่าตาแบบว่าแบบนานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เฉียวเฉียวเฉียว
ใช่เฉียวเฉียวๆมา เราก็แบบไม่เคยเจอมาก่อน พอเจอแล้วมันก็คลิกดี
นี่
นี่
เห็นบอกว่าเจอกันตามงานแรกๆมีมีติด act ติดเก่งกัน
เออดึงดึง
ดึงดึงเชิง
ไม่จะบอกว่าสองคนนี้เจอกันอ่ะคือตึงทั้งคู่เลย
ดึงทรง
ดึงใส่กัน
ไอ้นี่ก็ดึงไอ้นี่ก็ดึงแบบ
ดึงใส่
เก๊กเหรอเก๊กเหรอ
เอาตึงเลย
เก๊กนะ
ผมก็เลยดึงใส่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ดึงอะไร
อะไรอ่ะ
ผมก็เลยดึงเลย
เออก็เหมือนเขาเก๊กใช่ไหมก็แบบเออเราก็เก๊กบ้าง
ไม่ได้เก๊กไปนั่งอยู่มุมๆเฉยๆเหงา
อะไรประมาณนั้นซึ่งเราเจอกันที่งานงานแรกก็ก็พี่นิวก็แบบว่าเอ้ย
ลองถ่ายรูป
ลองถ่ายรูปดูรูปคู่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใบหนึ่งโหเรียกใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง
ๆใบหนึ่ง
รู้รู้เจน
ใช่
ใบหนึ่ง
ออกมาเราก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
ออกมาเป็น
ออกมาเป็น
แปลก
เออ
ใจไหม
อะไรฮะ
ถูกใจไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
เอาต่อไปขอโทษครับ จริงๆแล้วเหมือนกับสนิทกันง่ายมาก เพราะว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตรงกัน ไม่ว่าจะเล่นเกม ออกกำลังกาย กินอะไรก็คล้าย ๆ กันหมดเลย ใช่ เหมือนกันแบบตกใจมากก็เลยแบบเออเข้ากันง่าย ก็เลยมีนอกรอบกันเยอะมาก ที่ไม่ใช่
ไปทำอะไรนะรอบรอบ
ตีแบดเล่นเกมอะไรอย่างงี้คือ
บ้านนู้นไปบ้านนี้
ใช่ตั้งแต่รู้ว่าแบบ
ซักผ้าอะไรวะ
มีอะไรที่เหมือนกันก็คือสนิทกันไวมาก มากๆ
มากจริง
มากเกินไป
มากเกินไปจริง
คู่นี้บ้างค่ะ
ครับ ก็ว่าไงโอ๊ต
ฮะก็
จริงๆเราจริงๆเราก็เจอกันมาเคยเจอกันมาเมื่อสิบปีก่อนครับ
นานแล้วครับ
เคยเคยร่วมงานด้วยกัน Love Sick ครับ
อืม
ก็ได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกแบบ ดีใจที่ได้เล่นคู่กับน้องโอ๊ตนะครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าพรหมลิขิตไง
เออถูกต้องครับผม
ผมได้คิดในรอบ
เพลงเพลงมาเพลงมา
ในรอบหนึ่ง decade
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
ในรอบหนึ่ง decade
ครับ
อ่านั่นแหละครับก็ก็เอ่อมันง่ายง่ายต่อการทำงานนะครับเพราะว่าคือเราก็คุยกันง่ายอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็คนกันเอง
อืม
ส่วนสาเหตุที่มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ได้นะครับ ก็เพราะว่าเจอพี่นิวเนี่ยนะครับ
อ่าเป็นสาเหตุเลยนะ
ใช่ครับสาเหตุ
ต้นต่อ
เป็นต้นต่อการมาเจอกัน
จิกหัวมาเลยมาเล่นดิ
ใช่
ไอ้เงินมานี่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่
ก็ก็นั่นแหละก็ดีใจครับดีใจสุดท้ายดีใจที่ได้เจอทุกคน
จริง
ก็ได้สร้างประสบการณ์ด้วยกัน
โอเคครับสำหรับโอ๊ตครับพี่เงินน่ารักครับ ทุกคนน่ารักครับ
เออ
ทุกคนทุกคนน่ารักครับ
แปลกๆอ่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับพี่เงินโตมาก แล้วก็อย่างที่พี่เงินบอกครับ เคยเจอกันมานานแล้ว แต่ว่าไม่เคยทำงานด้วยกันเลยครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นในรอบแบบหนึ่งสิบปีครับที่กลับมาทำงานด้วยกันครับ แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งไปเจอแม่พี่เงินมาด้วยครับ
อันนี้อันนี้เล่าเลย
อันนี้ไม่ได้เล่าอันนี้อวดครับ
ไปฝากไปฝาก
ไปฝากเนื้อ
เลิศอะ
ไปฝากเนื้อฝากตัวกับแม่พี่เงินมาครับก็
เขาบอกว่าเขาจะไม่เอาค่าตัวแล้ว
ก็ก็บอกว่าเล่นฟรีได้เลย
แล้วโอ๊ตจับ
จับอะไรไม่หยุดฟิลจับผมปะ
หูแดงแล้วนะตอนเนี้ย
ครับผมก็ได้แหละครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเจอพี่เงิน แล้วก็ทุกคนเลยครับน่ารักมากครับสนุกครับ
เป็นไงกับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้แต่ละคนมีความทุ่มเทเห็นความทุ่มเทหรือมีอะไรอยากจะเล่าต่อพี่ๆให้ดูฟังไหมแฟนที่รอติดตามซีรีส์
เอิร์นมี่นี่
อืมพี่เอิร์นมี่นี่เยอะเลย
ครับ มีเลยนี่
นี่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะพูดยาวอะดิ ก็รู้สึกว่าดีใจทุกครั้งสำหรับเอิร์นนะตัวเอิร์นรู้สึกว่าเหมือนได้มาแบบมาเรียนเหมือนเข้ามาเหมือนกลับมามหาลัยมาอยู่มาเจอเพื่อนมากกว่ามาออกกองมาทำงาน อย่างวันนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วมันเบื่อ อยู่บ้านแล้วแบบฉันไม่รู้ทำอะไรเงี้ยแต่พอมาอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชีวิตมีค่าขึ้นมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่า happy มากแล้วเรื่องเนี้ยคือด้วยตัวบทด้วยแล้วแบบมวลองค์ประกอบเพื่อนทุกอย่างมันแบบ perfect มากสำหรับเอิร์นทำให้เอิร์นรู้สึกว่าแบบ enjoy กับงานนี้มาก ยังไม่อยากให้ปิดกองเร็วๆนี้ล้อเล่นปิดก็ได้
มีไปเชียงใหม่ด้วยนี่
เออไปเชียงใหม่ปิกบ้านเป็นได
ปิกบ้านปิกบ้าน
อ่ะ
ตก
ม่วนดีครับ แต่ว่าตอนที่ผมไปถ่ายก็ค่อนข้างจะเป็นมรสุมนิดนึง เราต้องถ่ายสู้กับฝนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราก็สู้นั่นแหละครับ เพื่อทุกคนแล้วก็
เต็มที่
คิดว่าเรื่องนี้สนุกมากๆ เพราะว่าในบรรยากาศในกองถ่ายก็สนุกมากๆแล้วอะครับเออคิดว่าทุกคนน่าจะสนุกไป
ไวเชียงใหม่มาแน่
ถูก
นี่คนนี้คนนี้ชอบเชียงใหม่ด้วยเป็นไงชอบเชียงใหม่
ชอบผมชอบกินอาหารอาหารอาหารเหนือ
อ่า
ใช่
ลำกระเจ้า
เออเคยเจียงใหม่
เคยเจียงใหม่
เคยเจียงใหม่
ฉากไหนที่พี่ๆเขาไม่เก็บกันเป็นฉากเปิดตัวสี่หมอ แล้วแก๊งเราได้ทำอะไรบ้างคะ
ฝั่งนี้บ้างจะได้กระจายทั่วถึงกัน
อืม
เปิดตัวสี่หมอโชว์ความหล่อความเท่ของแต่ละคน
บีเวอร์มาบีเวอร์
อ่าก็เป็นฉากจริงๆ เราเคยถ่ายมาแล้วใน pilot ครับแล้วก็รอบนี้ได้ไปถ่ายจริงๆ ในซีรีส์ก็รู้สึกแบบว่าจริงๆมันมีความเขินเพราะว่ารอบเนี้ยมีแบบว่าพี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะมาก แล้วก็มาดูอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีความแบบเกรงๆเก๊กๆอยู่ไง
ไปทางเก่งสื่อนะ โอเค โอเค
ก็ผมเห็นแอบแอบเห็นรูปแล้วก็เท่ดี
อ่า
หลังไม่เบา
ให้มันได้อย่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
นี้ น้องไม่ตายไหม
เพราะสีหมอหล่ออยู่แล้วไง
อยู่แล้ว
เออเขาที่สุดอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แอบดูตอนเขาเดินค่ะลูกเอาหล่อ
ได้ดูไหมจ้าเนี่ยนะ
ไม่ดูเขิน
เอออีหยังสู
คือมันเหมือนสี่เทพอะไรเดินมาแบบ
ดูดีจริง แล้วดูสีเรา
ดูสีเราออก
แล้วดูสีเราแบบ
สี่ก้อนเดินเป็นเพนกวิน
มีเปิดตัวแบบเขาบ้างไหมคะ
มีไหมว่า
ของเรา
ไม่มี
ไม่มีไม่มีครับ เราเปิดด้วยตัวเองเลยครับ ครับผม
เปิดตาม feel เดี๋ยวดู
เปิดตาม
ว่าตอนแรกเป็นยังไงมอมมอมอะ
feel
เปิดแบบอยากเปิดก็เปิดอยากปิดก็ปิด
อะไรแบบนั้น
อุ้ย
เฮ้ยนู่นเลย
อันนี้ก่อนเลย อันนี้ อันนี้เดี๋ยว
ประเด็นเลย
เองเนี่ยครับ
เอ้ย
อ่ะเป็นเป็น part คู่
เป็น part คู่ใช่ไหมครับ
part คู่เราเป็น
โอ้ยังไม่ได้มี love scene มากขนาดนั้นครับ แต่ว่ามีถ่ายตอนถ่าย pilot ไปครับ ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บตัวหน่อยครับ
เออ
โดนโยนเข้าล็อกเกอร์ตึ้ง
ไม่ก็ที่ผมบอกว่าไม่เอาค่าตัวก็เพราะอันนี้แหละ
เพราะว่าเอาขอขอบเบอร์ประกันไปรักษาพยาบาลพอโดนโยนเข้าล็อกเกอร์ครับ แต่ไม่ไม่ใช่ครับก็ก็ถือว่าดูเดือดครับเหงื่อเป็นเหงื่อพูดอะไรเนี่ย
กี่เม็ดให้ถ้าเปรียบเป็นพริกกี่เม็ดอ่ะคู่เรา
อ๋อได้พริกเหรอครับพริกลอยเม็ดไปเลย
โอ้
แบบเพิ่มปลาร้าด้วยครับ
โอ้
นัวปลาร้า
นัวนัว
ข้างในมันอาจจะแบบเผ็ด
ข้างในเผ็ดครับนัว
อุ้ยนัวด้วยเลย
นัวนัวพูดอะไรอีกแล้วพูดอะไร
อ่ะคู่บาสบ้างอะคะ
เป็นไงพี่
ของเราก็เผ็ด
ยังไง
ได้ไหม
น้ำพริกหนุ่มอะ
น้ำพริกหนุ่มแคบหมู
ไม่
ไม่แคบหมู เดี๋ยวไว้เล่าทีหลังไว้เล่าทีหลัง
คือ love scene ใช่ไหมของเราก็มีเรื่องนี้ถือว่าเยอะสุด
เยอะเยอะ
สำหรับสำหรับที่เคยทำงานกันมา
สำหรับผมเหมือนกัน
ใช่ไหม
ครับผม
ก็เรื่องนี้มีค่อนข้างเยอะครับผมแต่เราก็ก็รู้สึกว่าให้เกียรติกันดีเคารพกันดีครับก็เลยผ่านไปได้ด้วยดีอ่าคือเราปรึกษากันตลอดแล้วก็เราจะคุยกันตลอดครับว่ามุมนี้จะออกมาเป็นยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
ซึ่ง love scene ก็ออกมาก็ก็ดูไม่ได้ดูเดือดมาก แต่ก็ยังมีความละมุนอยู่ครับ
ใช่กลมกล่อมเป็นทางกลมกล่อมแทนนะพริกหนุ่มพริกหนุ่มแคบหมูกรุบกรอบอะไรอย่างงี้
เขานึ่งเตยกรอบ
ใช่ข้าวนึ่งก็ได้นะฮะก็อิ่มดี
ปล่อยให้คู่อื่นเขาพูดด้วย
โอเค
เดี๋ยวใช้คำหมด
ก็อูมามิครับ
เอ้ย
ก็ไม่ยอม
ก็อาชิโนโมโตะ
มาไม่เยอะแต่ไม่ลืมแน่นอน
เอ้
เออดีไง
จบเว้ย
มันน้อยต่อยหนัก
เออ
ไอ้โซะ
ไอ้โซ่เดี๋ยวพูดอะไรแบบนี้
อ่ะหลิวกันนะเรือจะบอกเขา
บักไปเลย
ก็ใน pilot ก็จะเป็นแบบหวานๆละกันอะไรอย่างงี้
น้ำนวลน้ำนวล
เนื้อแมวนัว
เรื่องความแซ่บเราจะสู้ทั้งสามคู่นี้ไม่ได้
อ่า
แต่เราจะมีความละมุนที่ทุกคนถ้าได้เห็นแล้วต้องกลมกล่อมไปกับ
จิกหมอนจิกหมอน
จริงเหรอ
จิกหมอน
เหมือนเหมือนแมว
ไม่ใช่
ไม่แน่ ไม่แน่
ซ่อนเขี้ยวเอาไว้
เออ
ซ่อนเล็บ
ไม่มีเป็นแมว
เออเป็นแมวก็ซ่อนเล็บ
เออไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวไปเรื่อยแล้วเออ
เรื่องนี้หน่อยค่ะว่ามันจะได้เจอรสชาติอะไรยังไง
พี่แม็กกี้ครับ
ครับผมก็เอ่อฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับผม FoureverYouProject นะครับผมก็เพราะรักนำทางนะฮะก็เป็นเรื่องที่เอ่อครบทุกรสจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบโรแมนติกนะครับ
ใช่
comedy ดราม่าแอคชั่นคือมีหมดเลยนะครับผมในเรื่องเรื่องนี้ไงเอ่อทั้งหน้าบ้านหลังบ้านทุกคนตั้งใจทำกันมากเลยนะครับผมยังไงฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ FoureverYouProject ครับเพราะรักนำทาง
เย่
ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ช่องทางอะไรไหม
ฝากได้ไหมฝากได้ไหมฝากได้ไหม
ฝากช่องทางได้ไหม
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธอันนี้พี่เอิร์ธรู้
ตอนนี้ on ที่อ๋อโอเค
พี่ก่อนเลยพี่เลย
ไม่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 
ทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้าและย้อนหลังทาง วี ที วี
สองทุ่มครึ่งนะ
โอเคย้อนหลัง
สองทุ่มครึ่ง
โอเคห้าสี่สามสอง
ไป
เอาเลยสบายมาก
ครับผม on ช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ ใช่ไหม จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
ได้ยี่ห้า
ห้าสี่
สามสอง
ฝากติดตามที่
ครับ ฝากติดตามได้ที่ช่องทางนะครับ on ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ ทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับ เริ่มวันที่ สาม ตุลาคมนี้เป็นตอนแรกนะครับ
แล้วเจอกันครับ
ดูย้อนหลัง
ทาง วี ที วี ครับ
อ่ามันคือเสียบอย่างเดียวเลย
ลุ้นเหมือนกู้โลก
เอาอีกรอบ
กันให้ได้เลย
เอาอีกรอบไหมเอาเอาเอา
คนอื่นได้เลย
ไม่เดี๋ยวเอาพี่เอิร์ธยี่ห้าเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยว
คนอื่นโซต่อ
เดี๋ยวโซต่อเอง
กูเหมือนกู้โลกอะไม่เอา
ห้าสี่สามสอง
พูดว่าไงนะ
ฝากติดตามได้ที่
ฝากติดตามได้ที่
พระเอกบ้างไหม
เออพระเอกบ้างอ่ะ
เออพระเอกบ้าง
พระเอกดีกว่าปอนดีกว่า
ฝากติดตามซีรีส์ได้ที่
ไป
ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งวันพฤหัสบดีนะครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ วี ที วี นะครับผม
ครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ตอนแรกวันที่ สาม ตุลานี้นะครับ
เย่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 
เย้
เย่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 
ซ้อมกันเองครับ
แถมแถมแถม
เซตุ้มเวอร์
เซตุมเซตุม
ขอโทษ
ไม่เป็นไรโอเค happy